ช่วยสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Poster Channel นะครับในช่วงรีวิวก่อนส่งมอบนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาส่งมอบรถ Xpander Cross นะครับเป็นน้อง Cross สีส้ม นะครับถ้าดูในกล้องเนี่ยสีส้มคันนี้คือคล้ายๆสีส้มชาเย็นนะครับก็คันนี้ก็มีการติดตั้งอุปกรณ์แบบหลายรูปแบบเลยนะครับนี่เราสังเกตด้านข้างเห็นไหมครับ คันนี้ไม่ใช่รถ test นะครับคันนี้เป็นรถใหม่แต่คุณลูกค้าอยากได้สติกเกอร์ Xpander Cross ลายเท่ๆนะครับมาเดี๋ยวไปดูรอบคันกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับไปเลย นะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยครับด้านหน้าก็เป็นคอนเซปต์มิตซูครับ Advanced Dynamic Shield Design Concept และคันนี้จะเป็นสีส้มนะครับ สีส้มกระจังหน้าจะออกสีดำๆแล้วก็ตัดด้วยคิ้วขอบตรงนี้โครเมียมนะครับ ซึ่งจะดูตัดกันแบบดูเท่ๆดูสวยงามเลยครับ นี่ครับด้านหน้า สีส้มนี่เราไม่ค่อยเห็นนะสีส้มแต่บอกเลยว่าสีส้มสีนี้เนี่ยมีเฉพาะ Xpander Cross เท่านั้นนะแล้วเป็นปีนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่ารุ่นสีนี้ limited มาก rare item มากถ้าเกิดคุณชอบแบบว่า ความเป็นเอกลักษณ์อย่างเงี้ยครับสีนี้เลยครับเฉพาะโฉมนี้ปีนี้เท่านั้นนะครับนี่ครับแล้วก็โลโก้ฝากระโปรงหน้า Xpander Cross นะครับ สีนี้ค่อนข้างน้อยมากนะครับหายากนะหายาก นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับคุณลูกค้า ชื่นชอบอยากได้สติกเกอร์ <laughs> ซึ่งอันนี้คือออกแบบเองนะออกแบบใหม่เลยนะครับก็ เป็นลายนะครับ ลายสีดำ ตัดด้วยโลโก้ Xpander Cross นะครับผม ที่เห็นอย่างนี้นี่คือไม่ใช่สติกเกอร์รถ test นะ อันนี้เป็นรถใหม่ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับก็ทางเราก็ได้มีการแบบไปติดตั้งสติกเกอร์นะครับใน ร้านของร้านสติกเกอร์เลยนะครับซึ่งเป็นร้านแบบปิดเป็นห้องแอร์นะครับ ออกแบบใหม่นะครับส่วนด้านบนก็ คิ้วกันศาสตร์นะครับแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Xpander Cross ด้านบนก็จะมีราวหลังคาครับนี่ ในอนาคตก็สามารถติด rack เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ล้อเป็นขอบ17นะครับ นี่ครับดูตัวถังรอบคัน ง่ายสวยไหมครับ จริงๆ Xpander Cross สีส้มเนี่ยน้อยมากนะน้อยมาก คือ โหยอดส่งมอบค่อนข้างที่จะแบบว่าหายากหายาก นะครับ นี่ข้างหลังก็เป็นโลโก้ Xpander นะครับแล้วคันนี้ก็มีการติดเซ็นเซอร์เพิ่มให้นะครับเซ็นเซอร์ถอย2จุดนะครับเพราะว่าโดยเดิมแล้วอ่ะตัวเจ้า Xpander Cross อ่ะเซ็นเซอร์ไม่มีนะ มีแค่กล้องมองหลังอย่างเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เรามาดูภายในกันดีกว่า นี่ครับภายในก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกครับดูข้างนอกอาจจะดูมืดนะแต่ว่าเวลาเปิดดูจากข้างในออกไปเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือแสงปกติ และนี่คือมองผ่านฟิล์ม แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็คันนี้มีการอัปเดตประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือเปิดได้3แบบด้วยกัน กดในรถก็ได้หรือว่ากดที่ฝาท้ายก็ได้นะครับหรือว่าเตะเปิดก็ได้เช่นกันนะครับ เฟี้ยวมากเหมือนปาเจโร่เลยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าปัดเรือนไมล์ นี่ อย่าตกใจนะนึกว่ารุ่นใหม่ไม่ใช่ครับมีการอัปเดตหน้าจอนะครับจาก7นิ้วเป็น9นิ้วนะครับ ก็รองรับระบบ Android นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ หน้าหลักๆเนี่ยคือมันจะเหมือนหน้าจอโทรศัพท์เราเลยนะครับหน้าจอ Android ก็คือจะมีรับโทรศัพท์ มีเพลงมีวิทยุนะครับตั้งค่ารถ ต่างๆนะครับ ซึ่งฟอนต์เนี่ย ดูดิว่าคล้ายอะไร เนี่ยอย่างโลโก้ตั้งค่าเนี่ย ก็คือคล้ายๆระบบ iOS นะครับก็คือมันเป็นแค่ตัวแบบเบราว์เซอร์นี่เฉยๆแต่ ไม่ใช่ระบบ iOS นะเป็น Android นะครับก็หน้าจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ นะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ปุ๊บ เราเล่นได้เหมือนโทรศัพท์เลยครับไม่ว่าจะเป็นการเข้า YouTube นะครับ Google Map หรือว่าถ้าเกิดเป็นสมาชิก Netflix ก็สามารถดู Netflix ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งกล้องหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องหน้าตัวน้อยๆตัวนี้ครับ ก็สามารถกดดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับมันจะฉายกล้องหน้าให้นะครับ ใช้งานง่ายครับ บอกเลยว่าเวลาเดินทางออกต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยโอ้โห สนุกสนานนะครับดู YouTube ได้ตลอดทางนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ดูไปขับรถไปนะครับ ก็คือ ให้แบบว่าให้คนข้างหลังดูดีกว่าหรือให้ลูกๆหลานๆท่านดูจะดีกว่าครับเพื่อสมาธิเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะจ๊ะ อันนี้มีแต่จอหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็คือการติดตั้งจอเนี่ยจะมี2แบบก็คือจอหน้าอย่างเดียวหรือว่าจอหน้าแล้วก็จอแถวหลังได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น โดยรวมนะครับของเจ้า Xpander Cross คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันดีกว่า อย่างที่ผมบอกว่าฝาท้ายเตะเปิดได้นะ มาครับผมสาธิตให้ดู นะครับ นี่ครับ ตัวโช้คไฟฟ้าเนี่ยเราก็ติดตั้งตำแหน่งเดิมนะจาก ที่ติดตั้งโช้คเดิมนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มปุ่มตรงคอนโซลด้านหน้านะครับแต่เบ้ารูอ่ะคือมีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ เพิ่มปุ่มตรงประตูหลังนี้ให้นะครับ นี่ก็จะเป็นภายใน คุ้มครับกับราคาค่าตัวเจ้า Xpander Cross เนี่ยเพียง 919,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าออปชั่นขนาดนี้ความกว้างขนาดนี้นั่งได้เยอะขนาดนี้คุ้มครับนะครับแล้วเวลาปิด นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถอเนกประสงค์นะครับที่ใช้งานได้หลากหลายวิ่งในเมืองก็ได้ครับออกต่างจังหวัดก็ได้ขนคนก็ได้นะครับ ติดต่อผมมาเลยครับ Poster Channel นะครับผม นะครับ สามารถแอดไลน์ที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะครับหรือ โทรตรงเบอร์หาเบอร์ผมก็ได้นะครับ081ครับ2578204นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Poster Channel ด้วยนะจ๊ะ แล้ววันนี้สวัสดีครับ